แล้วรีบใส่เร็วแม่จะพาอาบน้ำไปเร็ว ใส่ให้ได้นะอีกข้างอ่ะ ใส่ได้ไหม หนูใส่ได้ข้างเดียวเองเหรอลูกใส่ได้แล้วใส่ดีๆ อันนี้ไม่เอาลูกอันนี้ใส่แล้วใส่ฝั่งนี้ใส่ฝั่งนี้มาแม่ช่วยไหมแม่ช่วยไหม ใส่ลูกใส่ใส่ใส่นี่เปิดดีๆเนี่ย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 ทางมันออกมาทางมันออกมาเร็วๆ อืมเออเอาเท้ายัดเข้าไป อุ้ยได้ไหม ยิ้มหน่อยลูก ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วมามามา เอาเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้อะทำอย่างนี้ลูกทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อะ อะใส่ใส่ใส่เร็วๆเอามารอดูเร็วๆหนูจะใช้เวลากี่นาทีนะ หนึ่งข้างใช้เวลากี่นาทีนะ เร็วๆเดี๋ยวน้ำเต็มอ่างแล้วลูก ไม่ทำแล้วเหรอ ได้ไหมคะ <laughs> โมโหแล้วเหรอ <laughs> ดึงออกแล้ว <laughs> เริ่มจะโมโห อ่า อ่าเย้เก่งเก่งเก่งถอดเป็นแล้วลูกแต่ใส่ไม่ได้ฮะใส่ได้ข้างเดียวเก่ง